ชีวิตของเราก็จะพัฒนาตนไปได้เรื่อยๆนี่แหละหลักการเรียนธรรมะแบบทำไมว่าจะต้องเรียนด้วยแบบเข้าใจง่ายๆเนาะที่หลวงพี่มีโอกาสได้ไปสอนน้องๆนักเรียน คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแน่นอนสิ่งแรกๆที่เราจะต้องเป้าหมายชีวิต เป้าหมายชีวิตที่ต้องได้มาเนี่ยเหมือนอะไรเอ่ยเหมือนทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายถ้าไม่มีเป้าหมายมันก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำอยู่ทุกวันเนี่ยเราก็มีเป้าหมายการทำงานเป้าหมายอันดับแรกคืออะไรเอ่ย เราต้องการปัจจัยต้องการเงินนี่แหละมาเลี้ยงตัวเราเองมาเลี้ยงครอบครัวของเรา เอาไว้ เก็บรักษายามเจ็บป่วยยามฉุกเฉินก็ต้องใช้ปัจจัยเงินทองพวกนี้นี่แหละ อย่างอื่นอาจจะเป็นความชอบอะไรต่างๆมันก็จะตามมาที่หลัง เช่นกันในการศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งแรกๆที่เราจะต้องรู้ก็คือเป้าหมายชีวิตก่อนซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ให้เอาไว้ในสามระดับ สามระดับเนาะถ้าเกิดเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยก็คือเป้าหมายบนดิน หนึ่งนะเป้าหมายบนดินสองเป้าหมายบนฟ้า สามเป้าหมาย เหนือฟ้าโอ้เป็นยังไงเนาะอ่ะมาดูทีละเรื่องก่อนหนึ่งก่อนเป้าหมายบนดิน คุณไม่เอ่ย ทิฏฐธรรมิกถะอ่าคืออะไร ก็คือประโยชน์ที่พึงเกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าคุยแบบภาษาง่ายคือว่าเกิดมาแล้วเนี่ย เป็นคนแล้วเนี่ยต้องไม่หงอย ไม่หงอยสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ดูแลครอบครัวเราได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่เราได้ ก็คือว่ามีฐานะการงานที่มั่นคงนั่นเอง ในเรื่องนี้ก็เลยมีธรรมะอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเราคุ้นเคยกันเนาะ เรื่องนี้มีชื่อว่าหัวใจเศรษฐี อ่าภาษาย่อๆจำได้ไหมเอ่ย อุ สองอะไรเอ่ยอาสามกะสี่สะอ่าอุอากาสะอุอากาสะคุณไหมเอ่ย ใช่ไหมคุณเนาะมาดูทีละตัวเป็นการทบทวนเนาะ